เขาว่าช็อตจนเซอร์เข้าขั้นสามแล้วจะกรี๊ดแล้วเห็นภาพหลอนด้วยอ๋อ จริงเหรอ เก็บสี่แบบไม่มี perk จะเก่งมากเลยก็ได้แค่สามมันก็มันลงหลุมมา เฮ้ยน้องดิวขอบคุณหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้าบิต
จ่ายคืนค่า เอ็ม เค ครับพี่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เอา ว่ะ ท็อปเชียร์ก็มาว่ะขอบคุณมากน้องดิวจ่ายคืนค่า เอ็ม เค หนึ่งสี่แปดห้านะ คือหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้านี่คือที่ผมเลี้ยงน้องอะ สองคน เอ็ม เค ขอบคุณมากครับผมนะ ปันปันสวัสดีนะครับผม จำชื่อได้น้องกิต สวัสดีเฮ้ยเฮ้ยสนามนี้ต้องเก็บสี่แล้ว ที่รัก เชสเตอร์วูดเนี่ยมันต้องเก็บสี่แล้วพูดจริงพูดจริง แต่อยู่ที่สไตล์การเล่น คือแบบแขวนแล้วก็ปล่อย <laughs> อืม ใส่สั้นสมสมีเหอนะเราอ่ะ แล้วจะช็อตเธอ จะหนีไปไหนมานี่ก่อน เริ่มจะโรคจิตแล้ววะ <laughs> ภาพหลอนเหรอ โดนโดนโดน พยายามจะจู๊กพยายามจะจู๊กเหรอ ถ้าหนีไม่พ้นหรอกภาพหลอนฉันน่ะ มันจะเป็นภาพหลอนที่แบบว่า เป็นภาพหลอนไส้เดือน ผุดขึ้นบนหัวเธอ เธอไม่รอดแล้วแหละ แม่นางสมีเหรอ อืมอืมอืม อืม ตาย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 ตัวนี้ชื่ออะไร หมาโอม หมาโอมใช่ไหม วาย เอ เอฟ เค อ่ะ จะหนีไปไหนฮะ ต้องโดนหน่อยละ อีดำครอเด็ด เอาไปหนึ่งที่ กรีดหาปอกเกียงอ่ะ ไปไหนแล้ว เออ หนีเข้ามุมเหรอ แกหลอนแน่นานฉันอยู่ข้างหน้าแก แกเห็นไหมล่ะมันคือภาพหลอนฉันมันคือภาพหลอนฉัน หัดเรียนรู้ซะบ้าง บางทีกูยังหลอนภาพกูเองเลยเข้าใจมาก มินิโซเรียบร้อยอ่ะเจออีกหนึ่งค่ะ กำหมัดกันเตรียมเตรียมเตรียม ฮ่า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  บูม ไม่เป็นไรวะมีภูมิต้านทานเหรออืม มีภูมิต้านทานเหรอหมาโอหมอฮะ เอาไงเอาไง หลอนหลอน หลอนเหรอหลอนเหรอพากันให้หลอนกันให้หมด นี่ไงวิชัยขา ไปไหนล่ะพระสุภาพบุรุษ หนีไปไหนฮะ โอ๊ย นี่มันไส้ เอาละเริ่มมีการสูบ สูบจักระ ไม่รอดหรอกหัวขอ หัวขอไม่รอดหรอก เฮ้ยฉันเดินไวนะจะบอกให้นะ ฉันเดินไวนะ เฮ้ เสียกระดานฟรีเนี่ยไม่ได้หนึ่งพันแต่ฉัน ฉันเป็นนะฉันเป็นนะ จะเนียนใช่ไหม เฮ้ยหายอ่ะฮะ อืม เนียนเหรอ คิดจะเนียนเหรอ อ้าวแม่งวิ่งมาบ้านฟ้า มันจุกเป็นน่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะคนจุกเป็นน่ะ อืม จริงๆก็ไม่อยากเสียเวลาไล่มันหรอกนะเนี่ย เปลี่ยนตัวดีกว่า ค่อยมาจัดเก็บเข้าสารระบบใหม่ มาแล้วจ้ะลุง เอ้า ที่อย่างนี้เรามามอบ วิชัยยังไงมาแล้วหรือ ที่ไล่อะไรก็ไม่มาหา อี อะไรอะไรของหล่อน แขวนไหนดีวะเนี่ย ไม่แขวนก็ได้ ยังไงยังไงยังไง Family เหรอฮะ Family เหรอ Family เหรอ แฟมมารี่เหรอ อีดำคลอเด็ด นี่แน่ เจอไม้ตะพดฉัน ได้เวลาแบกลงข้างล่าง น่าจะหลุดหรือเปล่า อย่าหลุดนะ อ๋อเอาหลุดลงไปข้างล่างพอดีสวย แล้วก็ขึ้นไม่ได้ไง นี่ไงเรา โดนไปดิ จะไม่ตะพด ไม่รอดนะ ไม่ใช่ค่ะ รักเขาไหม เข้าไปฮุกในเลย <laughs> อ๋อเขาจะโดนช็อต แถวนี้เลย ทำไมไม่โดน นี่ไงแล้ววิ่งไปทางห้องวีอ้าวลุงลงไปช่วย ลุงเหรอลุงเหรอ ลุงเหรอดึงดิดึงดิอ่ะดึง ต้องมีสักคนแหละที่ล้มเนี่ยไอ้สองคนเนี่ย เวียนเทียนกันไปอ่ะ เราต้องเวียนเทียนนะ นี่แหละแขวนบ่อยๆอะดีครับแขวนบ่อยๆแล้วมันจะแบบว่า พอแล้ว นกเพิ่งบินผ่านตรงนี้ไป เห็นแล้วสองคน ผู้หญิงสองมีคนลงไปช่วยวะ เรียบร้อยสองศพสบายแล้ว เป็นยังไง วิชัยค่ะมันเป็นยังไงฮึ เดี๋ยวก็ช็อตให้หมันเลยนี่ นะอีลุงมานี่ด้วยอีลุงมานี่ช็อตให้หมันเลย อดมีจูเนียร์แน่มานี่ เดี๋ยวได้ตัวเมียไว้เอาไว้ทำพันธุ์ ตัวผู้มันไม่ดี ต้องขจัดทิ้งเนาะ อืม นี่ไงนะหมันไปดิ อยากเป็นหมันไหม อยากเป็นหมันไหม อืม อืมปวดร้าว จง จงแบบปวดร้าว จงปวดร้าวซะ อีดำขยะขยเยอก็บังอาจมาช่วย ไม่เจียม body เลยนะ ไม่เจียม body เฮ้ยมีร่องมีรอย เอาแล้วเอาแล้ว ร่องรอยแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แกต้องกรีดให้หนักๆหน่อยนะอีหนู <laughs> กรีด กรีดสิ กรีดต้องกรีด กรีดหนักๆเข้าใจไหม <laughs> โดนแน่ เห็นภาพหลอนเหรอ เป็นไง โรคจิต จะไล่แม่งจนกว่าจะตายนี่แหละ กดออกเกมไปเลย ไปเลยอีสั้นสมีเหอ หลอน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 เนาะ จงฝันเห็นไส้เดือนข้า ไส้เดือน ไส้เดือนอิสเลียว ยะ เฮ้ยยะ มึงไม่ต้องไปไหนมานี่กูจะช็อต นี่นะ จะหนีไปไหนไม่มีที่ให้หนีหรอกหลอนหลอนไส้เดือน โดน ไม่ให้ออกเว้ย เดี๋ยวฟันมันทีนึงให้มันเจ็บปวด <laughs> ช็อตต่อ ว่ายังไงจ๊ะ <laughs> เดินเซเลยเหรอชนกำแพงเลยเหรอ ได้รับรู้ถึงความเจ็บปวด ไม่มีทางให้หนี จงกรีดร้อง คารวะต่อไส้เดือนข้า นี่นะ แม่งเอ้ย โคตรมันเลยวะ จะกดออกเกมไหม เฮ้ย มีลูกไม่ได้แล้วล่ะแกน่ะ ช็อตขนาดนี้แกต้องเป็นหมันแล้ว ว่ายังไง นี่ ไปคารวะไส้เดือนข้าที่ห้อง วี ไอ พี บัดเดี๋ยวนี้ สนุกไหมสนุกไหม สนุกไหมจ๊ะเฮ้ยเก็บสี่ป่ะเฮ้ย อืม เฮ้ยสุดยอดว่ะ แต้มเต็มอ่ะ <laughs> วู้ สุดยอด อาจจะมีคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆคือมึงทำอะไรทำไมมึงไม่ฟันกู อ้าย ชอบ ชอบมาก เวลาได้ช็อต รู้สึก เหมือนตัวเอง กำลัง ได้ ปี้